สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุนัขค่ะ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เจ้าของสุนัขมองข้ามนะคะ นั่นก็คือกลิ่นปากของสุนัขนั่นเองค่ะ เวลาเรามีกลิ่นปากเหม็นๆเนี่ยนะคะ จะบ่งบอกถึงโรคได้หนึ่งโรคนะคะ และเราต้องดูแลกันอย่างไร ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะ นั่นก็คือโรคปริทันต์ในสุนัขนั่นเองค่ะ โรคปริทันต์นะคะ มันมีทั้งคนและสุนัขค่ะ คือการอักเสบของเหงือกนะคะ ที่สามารถพัฒนาเป็นการติดเชื้อที่กระดูกนะคะ ที่ยึดติดกับฟันและบริเวณใกล้เคียง โรคปริทันต์นะคะ เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยที่สุดของปัญหากลิ่นปากไม่พึงประสงค์ในสุนัขค่ะ โรคนี้นะคะ มีสาเหตุหลักๆเลยนะคะ มาจากคราบอาหารและหินปูนที่สุนัขทานไปนะคะ และสะสมบริเวณผิวฟันค่ะ มีการวิจัยพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสุนัขนะคะ อายุ สอง ขวบขึ้นไปนะคะ มีปัญหาเรื่องโรคปริทันต์นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ อาการของโรคปริทันต์เป็นอย่างไรค่ะ หนึ่งค่ะ มีกลิ่นปากรุนแรงค่ะ สอง ฟันนั้นมีคราบเหลืองค่ะ สาม เหงือกบวมแดง เหงือกร่นนั่นเองค่ะ สี่ค่ะ มีเลือดหนองปนออกมากับน้ำลาย ซึ่งอันนี้จะเป็นระยะที่น่ากลัวแล้วนะคะ ห้าค่ะ ฟันโยกค่ะและสุดท้ายค่ะ พบได้บ่อยนะคะ ในสัตว์เลี้ยงที่มีอายุ สอง ขวบขึ้นไป และไม่แปรงฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งทีนี้นะคะ วิธีดูแลสุนัขนะคะ สำหรับคนที่ไม่อยากให้สุนัขของเรานั้นเป็นโรคปริทันต์ง่ายนิดเดียวค่ะ นั่นก็คือการแปรงฟันนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณนี้วันนี้นะคะ คุณแม่ก็จะเอาพี่แสบมาแปรงฟันกันนะคะ ซึ่งยาสีฟันที่ใช้จะต้องเป็นยาสีฟันสำหรับสุนัขโดยเฉพาะ เดี๋ยวเราไปแปรงฟันพี่แสบหอมกินสตรอเบอรี่ เราจะเริ่มแปรงฟันกันแล้วนะคะ น้องหมาแปรงฟัน นี่นะคะ ถึงแก่หนูก็ต้องแปรงฟันนะจ๊ะ น้องเอ่อ น้องหมานะคะ จริงๆต้องแปรงฟันนะ ไม่งั้นนะคะ ฟันจะผุหมด แล้วก็มีอาการปวดฟันตามมานะคะ เราจะเริ่มแปรงฟันพี่แสบกันนะคะ ต้องใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดเล็บเท้า ตัดขนท้องนะคะ รวมถึงแปรงฟันนะคะ แล้วก็นะคะ พี่แสบนี่จะเยอะกว่าคนอื่นหน่อย เพราะว่าฉี่เองไม่ได้ต้องพาไปฉี่ เราก็ต้องออกกำลังกายนะคะ ทุกวัน นี่นะคะ เห็นไหม ฉี่นะคะ จะเห็นว่าคราบเหลืองไม่ค่อยมีเท่าไหร่แล้วนะ ไม่ค่อยมีนะ ฟัน ฟันเหมือนผุอ่ะ มันหลุดไปยัง อันนั้นอะ พ่อจะล้างแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะแปรงนะคะ โดยการให้โฟไลน์เคลือบอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เราแปรงน้ำออกนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่โฟไลน์นะคะ ไว้มันเคลือบฟันไว้นะคะ นั่นคือการแปรงแห้งนั่นเองนะคะ เราจะเคลือบนะคะ เหมือนกับเคลือบฟลูออไรด์นะคะ ซึ่งอันนี้ไม่ต้องล้างออกนะคะ ไว้อย่างนี้เลยนะคะ เหมือนแปรงฟันเด็กเลยใช่ไหม นะคะ ถึงอายุจะเยอะเราก็ต้องให้เขาแปรงฟันนะคะ ค่ะ ค่ะ เป็นไงมั่งคะ ก็ลองแปรงกันดูนะคะ สำหรับคุณแม่นะคะ แนะนำนะคะ สองวันควรแปรง สองวัน ถ้ามีเวลานะคะ ให้แปรง สองวันครั้งนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลาให้แปรงอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง และก็ควรขูดหินปูนด้วยนะคะ แต่ขูดหินปูนสุนัขบางตัวจะไม่ค่อยชอบนะคะ แนะนำนะคะ แปรงฟันบ่อยๆแล้วกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่พี่แสบก็ขอลาไปก่อนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้า และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดแชร์ค่ะ ผู้บอกต่อคลิปดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ